ก็ถือว่าเป็นการ <laughs> ฉลองวันอาสาฬหบูชาด้วยการงัดหน้าต่างกุฏิเจ้าอาวาสที่ไหนคะ
ไม่ยากเลยอ่ะ ล้วงคองูเขียวเลย วัดสุวรรณคีรีวงศ์ครับทางลงเขาป่าตองคงรู้กันอยู่แล้ววัดนี้
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ก่อนหน้านี้เคยมีแล้วนะครับงัดตู้บริจาคแล้วก็เข้ามาขโมยเงินของเจ้าวาดซึ่งวางอยู่ในใกล้ๆกับที่นอนอะไรเงี้ย ครั้งนี้ก็เล่นโจรกรรมมีแบบแผน
อืม
โดยใช้บันได
มีบันไดมาด้วย
ของวัดนะครับ
อ๋อนึกว่าเอาบันไดมาเอง
มาวางแล้วก็ปีนขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ที่หน้าต่าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็งัดขอบหน้าต่าง
ค่ะ
ให้บิน
ค่ะ
เพื่อจะแงะออกไปแล้วก็ใช้เหล็กเนี่ยฮะงัดก่อนที่อยู่ด้านใน
อืม
หลุด ไม่เชิงหลุดแล้วครับง้างออกมาแล้วก็จริงๆแล้วเขาเปิดเมื่อเปิดหน้าต่างได้มันจะมีเหล็กดัดอีก
ค่ะ
เขาจัดการเหล็กดัดจนหลุดเข้าไปทั้งแผงเลย เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูว่าหลุดไปอย่างไรแล้วก็ติดมุ้งลวดอีกมุ้งลวดนี่ง่ายแล้วเพราะมันผลักอย่างเดียวก็เข้าแต่เหล็กดัดเนี่ยก็คงงัด
โอ้ ค่ะ
ที่มันจะมีตัวออฟ
ค่ะ
หลุดเข้าไปแล้วก็เดิน คือคนร้ายเนี่ย ไม่ได้หวังไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์อื่นๆเลย เจตนาเดินดิ่งไปหาแหล่งเงินที่วางอยู่ในล็อกเกอร์
คือ
ซึ่ง
รู้เหรอแสดงว่ามันรู้
ห้องนี้ต้องเดินผ่านซึ่งเงินไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะคุณนกท่านผู้ชมครับห้องที่งัดเนี่ยเป็นห้องเก็บพวกจีวร
ค่ะ
หรือของใช้เกี่ยวของทางพระสงฆ์นะครับ
ค่ะ
ก็เดินผ่านแล้วเปิดประตูเข้าไปแล้วเข้าไปสู่ห้องโถง
อืม
แล้วลงไปชั้นล่าง
เฮ้ยแล้วทำไมต้องลงทุนขึ้นมาปีน
ก็ผมคืองัดข้างหน้าไม่ได้แน่นอน
คนเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะข้างหน้าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สำหรับของเจ้าวาดเนี่ยไว้รับกิจทางสงฆ์
อ๋อ ค่ะ
ถ้างัดข้างหน้าเนี่ย
คนมันจะไปเห็นที่สังเกต
มันมีประตูเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นภาพว่ามันจะมีฮันลอยเป็นประตูใหญ่
ค่ะ
ก็กลัวคนขับไปขับมามันมีถนนก็เลยใช้เส้นงัดหน้าต่างนี้ช่วยสุดเนื่องจากด้านหลังของกุฏิเจ้าวาดเนี่ยติดอยู่กับ เทือกเขา
ค่ะ
เป็นป่าทึบอะไรเงี้ยน่าจะ
อ่า
สบโอกาสดีที่สุดก็เลยใช้วิธีนี้อาจจะมาดูเรียบร้อยแล้วแต่ที่ผมสงสัยมากแม้แต่สารวัตรสืบสวนนะครับ ท่านสารวัตรออสพันตำรวจโทเทียนโพเนี่ย ก็ยังสงสัยเดียวเหมือนกับผมอะว่า ทำไมคนร้ายเข้ามาในเนี้ย ถ้าเป็นคนร้ายทั่วๆไปในการงัดแงะตามเคหสถาน
ต้องรื้อค้น
ต้องรื้อหมด เลยรู้ว่าไม่เอาจีวรไปหรอกเพราะว่าคุณไม่ใช่พระจะมาขโมยจีวรมาแต่อย่างทรัพย์สินอื่นไม่แตะเลยแล้วเดินดิ่งลงไปยัง
อืม
บริเวณพื้นที่ที่เป็นของเจ้าวาดไว้รับกิจทางสงฆ์
อืม
ในขณะนี้ลงไปตรงนั้นไม่แตะอย่างอื่นอีก
อืม
ล็อกเกอร์เป็น2ชั้นเป็นตู้เหล็กนะครับเป็นตู้บินเขาเรียกตู้บินก็คือเป็น2ชั้นมีทั้งหมดชั้นละ3ช่องรวมแล้วเป็น6ช่อง แต่ละช่องมีกุญแจล็อกเป็นลูกๆล็อกทุกชั้น
อืม
ทุกตู้แต่ทำไมงัดเฉพาะตู้นี้ตู้เดียว
ตู้ที่
ตู้ที่
ค่ะ
3แต่ที่เหลือมีกุญแจห้อยหมดเลยไม่งัด
ทำไมอ่ะ
แล้วงัดตู้นี้เอาเงินไป 500,000ก็ใช่ไงผมถึงบอกว่า
แสดงว่ารู้ว่าตู้นี้มี
เรื่องนี้ขยายผลอีกผมว่างานนี้
น่าจะตามตัวไม่ยากไหมคะ
คือ ใช่คืออย่างน้อยเนี่ย
อ่า
ถ้าไม่ใช่คนในวัด
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ลูกศิษย์ลูกหา
จะรู้ไหม
จะรู้ไหมอย่างที่คุณนกเข้าใจผมว่าท่านผู้ชมก็คงคิดตามในสิ่งที่ผมกล่าวให้ฟังว่า
เออ
แล้วจะเป็นใครล่ะที่ดิ่งมาถึงตู้นี้หรือเป็นชาวบ้านที่ไปถวาย
อืม อืม
ของถวายทานแล้วเห็นเจ้าวาดเก็บเงิน เจ้าวาดท่านคงไม่มาเก็บเงินตอนที่ท่านไม่รู้จักใครถูกไหมครับก็จะมองไปว่ามีทั้งคนในวัด
อืม
หรือลูกศิษย์ลูกหาที่มาเยี่ยมท่าน แล้วท่านก็นั่งคุยไปเพราะท่านสังเกตได้เดี๋ยวจะมีเสียงซาวแท็กของท่านท่าน ว่าวลาว
อืม
ว่าวอีสาน จะพูดท่านจะพูดตลอด ท่านก็ดูแล้วท่านก็บอกเนี่ยไว้ตรงเนี้ยแล้วเงินเนี่ยเดี๋ยวต้องไปจ่ายค่าของเขาด้วย
อืม
หายไปแล้วเนี่ย
อืมอ่ะไปดูภาพข่าวกันค่ะ
ไปดูภาพกัน เนี่ยวัด นี่คือกุฏิเจ้าวาดนะครับนี่คือด้านใครเคยไปวัดสุวรรณคีรีวงศ์ก็คงจะทราบว่า
ค่ะ
กุฏิท่านเจ้าอาวาสอยู่ตรงไหนนะครับก็จะเป็นลักษณะเชิงเหมือน3ชั้น
ค่ะ
นะครับเนี่ยครับ พระครูโพปัญญากรนะครับ เนี่ยครับเจ้าอาวาส ส่วนเสื้อขาวที่เดินอยู่นะครับคือสารวัตรออสนะครับเป็นสารวัตรสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรกระทู้ ก็พยายามตรวจที่เกิดเหตุเนี่ยครับท่านก็จะดูอันนี้ท่านน้องถามว่าทำไมไม่งัดข้างหน้านี่ข้างหน้าจะเป็นบริเวณของท่านท่านจะนั่งรอเวลากิจของสงฆ์ท่านจะนั่งเนี่ย
นั่นคือท่านอยู่ตรงนี้
ท่านงัดข้างหน้า
จะเจอท่าน
ถ้างัดข้างหน้าเนี่ยจริงๆแล้วมันง่ายนะ
ค่ะ
แล้วเงินมันอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดูว่าเงินมันอยู่ในล็อกเกอร์แบบไหนซึ่งสารวัตรแกก็ยังเข้าใจอย่างผมว่า ไอ้ล็อกเกอร์เนี่ยคนภายนอกดูอ่ะมันไม่น่าใช้ไว้เก็บเงินแน่
ค่ะ
มันเป็นล็อกเกอร์เหมือนเก็บเอกสารนะคุณนก
ค่ะ
อันนี้ผมมาถ่ายผมจะเดินเข้ามาเนี่ยครับผมจะพาไปจุดให้เห็นว่าเขางัดกันตรงไหน
ค่ะ
เนี่ยครับนี่คือด้านหลังนี่ที่ผมบอกว่าเป็นเทือกเขาเป็นป่านี่คือเทือกเขาป่าตองด้านข้าง
อ่า
ด้านบนนะฮะเนี่ยจะมีบันได <laughs> นี่คือบันไดที่ถูกวางอยู่นะครับเนี่ยครับงัดหน้าต่าง
เอาบันไดมา อ๋อ
นี่คือเป็นห้องไว้เก็บพวกจีวร
ค่ะ
นะครับแล้วก็งัด
แล้วเขารู้ได้ไงว่าจากห้องนี้ไปทะลุห้อง
ก็นี่ไงคือเนี่ยนี่คือหน้าต่างเนี่ยที่เดี๋ยวเนี่ย
นี่ก็คือเอาบันไดก็เอาของวัดมาวางพาด
ขึ้นไป ของวัดหมดเลยครับไม่มาไม่ต้องลงทุนอะไรเลยไอ้ตัวที่งัดก็เป็นน็อตของวัด
อ๋อเอาจริงเหรอ
จริงครับเพราะมันตกอยู่มันเป็นน็อตตัวใหญ่ครับ
โอ้
นกคุณนกเลย
คือมาตัวเปล่าแล้วก็มาหา อุปกรณ์เอาแถวนี้เลย
เนี่ยลองนี่คือบริเวณที่ท่านจะนั่งอยู่ประจำเจ้าอาวาสนะครับ
นะงัด
แล้วคนร้ายเนี่ยปีนจากห้องที่เราให้ดูเมื่อสักครู่แล้วเดินลงมา
ตอนนั้นเจ้าอาวาสไม่อยู่
บาทสองบาทมันเดี๋ยวไปใส่เอาเงินแสนไปดีกว่า
น่าจะจำวัด
อ๋อ
เพราะว่าน่าจะก่อเหตุช่วงกลางคืนนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าท่านจำวัดอยู่ตรงไหน
เงิน
ค่ะ
เพราะว่า
ไป
กุฏิท่านเนี่ยใหญ่
อ๋ออันนี้
ค่ะ
มี3 ชั้นนะ 2ชั้นขึ้นนี่ฮะ
ปกติอาจารย์จะใส่กุญแจด้วยไหม
ถามว่าคนทั่วไปจะรู้ไหม
ค่ะ
ว่ามีการเก็บเงินไว้ในล็อกเกอร์แบบนี้
ลูกกุญแจ
อ๋อ
ทำไมเขาไปค้นหีบหรือมัน
พวงใหญ่
อ๋ออ๋อ
มีหีบหีบไม้เนี่ยสารวัตรผมคุยกับสารวัตรยังคิดเหมือนผมมาว่า
ไม่งัดนะ
เนี่ยลูกกุญแจหมดเลย
มาตู้เดียวนั่นแหละมันงัดเสร็จแล้วมันบู
นั่นแหละ ก็
ลูกกุญแจมีล็อกทุกตู้แต่ทำไมไม่งัดตู้อื่นเลย
คือว่า โดยหลักการ
ตู้อื่นลูกกุญแจยังอยู่ครบ
มองไม่ออกเลยว่าน่าจะเป็น
ใช่ แล้วงัดตู้นั้นตู้เดียวด้านขวา
ถ้าเป็น คนร้ายที่เข้ามาโดยไม่รู้จักน่าจะต้องงัดทุกตู้ แต่นี่
เนี่ยสารวัตรชี้ผมดู
ต้องคงเคยเห็นว่าอาจารย์เวลาเก็บเงิน
ผมว่า
ต้องใส่กุญแจกันตัวนี้กุญแจลูกใหญ่แน่นอน
ไว้ตรงนี้ ครับ
ลูกใหญ่ก็ไปกับเนี่ยประตู
แต่เนี่ย
ไม่ลูกเล็กก็ได้มันเดียวถึงนี่เว้ย
แค่เสียงในฟิล์ม
ลูกเหมือนประตูเขาในน่ะ
มีซับไตเติลไหมเนี่ย
นวดข้างนอกน่ะ
<laughs> ผมฟังไม่รู้เรื่อง
ต้องเหลือเหมือนกันมันเปิดได้
แค่เสียงในฟิล์มเลย เนี่ยครับก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมัน
บาทสองบาทมันเดียวไปใส่เอาเงินแสนไปดีกว่า
ทะแม่ง หลายๆเรื่องมีกลิ่นไม่ค่อยดีๆ
เออมันแปลกๆนะคะ
เงินไปถึงเมื่อนั้น
เท่าไหร่เพราะว่าคนทั่วไปอ่ะถ้าเข้าไปถวาย
ตู้อันนี้
ไป
สังฆทานเข้าไปพบปะกับเจ้าวาดหรือเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะคุณ
อ๋ออันนี้ปกติอาจารย์จะใส่กุญแจนี้ด้วยไหม
ใช่เลย
นกเรานั่งอยู่สมมติเราเป็นคนร้ายก็ตามอ่ะ
เราคงไม่คิดหรอก
แสดงอันนี้ต้องตีต้อง
ไม่คิดอยู่แล้วว่ามันจะมีแล้วถามว่าถ้างัดต้องงัดหมด
อ๋อ ไขควงอันใหญ่ทีเดียว
ใช่ค่ะต้องรื้อหมดค้นหมด
ก็หลุด ใช่ไขควงอันใหญ่ทีเดียวก็หลุด
แล้วด้านในที่เจ้าวาดนั่งอยู่อ่ะมันจะมี
อันอื่นไม่งัดเลยนะ
หีบมีกล่อง
มาตู้เดียวนั่น
เออ
ไม่มีถูกรื้อเลย
แหละมันงัดแต่ละมันบู
ก็
เหมือนรู้แหละไงว่า
ซึ่งก็มีเงินนะ
สังเกตคือว่า
ค่ะ
แต่ไม่
โดยหลักการเนี่ย
ไม่สนแสดงว่า
หาย
มองไม่ออกเลยว่าน่าจะเป็นตู้เก็บเงินยังไง
ต้องรู้ว่ามีเงินก้อนนั้นอยู่ตรงนั้นเออ
ใช่
ซึ่งถ้าเป็น
คือเนี่ย
คนร้ายที่เข้ามาโดยไม่รู้จักน่าจะต้องงัดทุกตู้
รับวันพระใหญ่เลย ซึ่งผมว่าโอ๊ยอะไรอ่ะ
แต่นี่
ครับแต่ว่ารู้ว่า
ต้อง คงเคยเห็นว่าอาจารย์เวลาเก็บเงินไว้ตรง
ต้องใส่กุญแจ
แสดงว่าต้องเห็นตอน
ก็นี่ไงสารวัตรแก
ตัวนี้กุญแจ
ที่เห็น
บอกเลยต้องเคยต้องเป็นคนที่อยู่ในวัดหรือไม่ใช่คนอยู่ในวัดต้องคนที่คุ้นเคย
ลูกใหญ่แน่นอน ลูกใหญ่ก็ไปกับ ไม่ลูกเล็กก็ได้มันเดียวถึงนี่เว้ย
ค่ะ
เพราะท่านเองท่านคงไม่เอาอยู่ดีคนไม่รู้จักถือเงินไปเก็บ
ลูกเหมือนประตูเขาในน่ะ นวดข้างนอกน่ะ ต้องเหลือเหมือนกัน
ต้องเป็นคนที่เห็นด้วยตอนที่ท่านเอาเงินไปเก็บตรงนั้น
ใช่ แล้ววัด กุฏิแห่งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนี่ผมเรียนไปแล้วแล้วก็สารวัตรก็เคยแนะนำให้ท่านติดกล้องวงจรปิด
ค่ะ
ท่านก็ไม่ได้ติด ประเด็นสำคัญคือหลักฐานหลายๆอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ของมันหรืออาจจะถูกทำลายเรื่องของ เขาเรียกลายนิ้วมือแฝงไปบ้างนะครับเนื่องจากมีการขยับหรือขยื่น
ค่ะ
ทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะซึ่งหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมัน เงินก็ไม่ใช่น้อยคุณน้องท่านผู้ชมครับ500,000เขาบอกกว่า500,000ซึ่งไม่รู้ผมยังถามหลวงพ่อถึงล้านไหมแกก็ไม่ตอบ
ค่ะ อืม ฮ่า
หลายวัดครับในบ้านเราอันนี้ที่ผมเคยทำข่าวก็จะมีวัดนี้และอีกวัดหนึ่งผมเคยไปทำข่าวอยู่แถว วัดท่าเรือก็โดนลักษณะเช่นเดียวกันแต่วัดท่าเรือนี่เงินส่วนของท่าน
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่กี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ยช่วงท่านเข้าลงไปทำวัด ก็จะมีเนี่ยอันนี้เป็นพวกเหมือนกับหาช่องโอกาสเลยแฝงตัวมากับเป็นนักบุญ
ค่ะ ค่ะ
มาทำบุญแล้วมาแวะเยี่ยมเยียนมาทักทายพระตามกุฏิ
ค่ะ
ก็เข้ามาที่กุฏิเจ้าอาวาสก็ทักทายเจ้า ท่านก็จะไปจะเข้าวัดทำวัดไงท่านก็ตามสบายนะโยม
อืม
แล้วใครจะคิด
<laughs> ว่าจะขึ้นไปถึงกุฏิพระ
ถูกไหมฮะมันเขตธรณีสงฆ์มันบาปหนักในฐานะพุทธศาสนิกชนถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้ว มันเหนือคำบรรยายอ่ะ งัดตู้บริจาคขโมยเงินในวัดโอ้ เนี่ยเดี๋ยวดูผมเชื่อมือสารวัตรออสนะครับพันตำรวจโท
เออ เชื่อว่างานนี้น่าจะไม่นาน
เจนโป คือไม่เชื่อเนี่ยต้องได้เพราะว่าแกนี่เป็นมือเค้นคนหนึ่งเลยว่าแกเป็นคนทำงานเรื่องของขยายผลเก่ง
ค่ะ
นะครับ